สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจครูถา พลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานเข้ามาวันนี้ ปรับจิตพิชิตเป้าหมาย ได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว กดติดตามเพจนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตนเองเนาะ กฎทองในการพัฒนาตนเองนะคะ ซึ่งครูถาก็พูดไปแล้ว เจ็ด กฎ วันนี้ก็จะเอากฎที่ แปด แล้วก็กฎที่ เก้า เนาะค่ะใครในที่นี้อยากพัฒนาตัวเองให้ประสบผลสำเร็จพิมพ์มาเลยค่ะ อ้าว ใครในที่นี้อยากพัฒนาตัวเองให้ประสบผลสำเร็จ พิมพ์ว่าฉันเองค่ะ อ่า พิมพ์มาเลยค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ ส- สวัสดีค่ะ พี่ พี่นิดนะคะ สวัสดีค่ะ พี่จานะคะ อ่า ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว วันนี้เรามาดูกฎที่แปดที่เราจะพูดถึงก็คือกฎแห่งขั้นบันไดเนาะ กฎแห่งขั้นบันได เขาบอกว่าคนที่มีนิสัยดี คนที่เป็นคนที่ดีนะ ทำดี สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วคนที่ดีนี้ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ก็ว่าอย่างนี้นะคะ อ่า เป็นคนที่ประสบผลสำเร็จได้เร็วกว่านะคะ ได้เร็วกว่าคนที่นิสัยไม่ดี หรือว่าเป็นคนที่ไม่มีวินัยในตนเองเนาะ ถ้าเขามีวินัยในตนเอง เป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตนเอง ซื่อสัตย์ คนนั้นก็จะประสบผลสำเร็จได้เร็ว คุณว่าจริงไหมคะ ใครว่าจริงพิมพ์จริงให้หน่อยค่ะ <coughs> คนที่มีวินัยนะคะ มีวินัยในตนเองจะประสบผลสำเร็จได้เร็วกว่าคนไม่มีวินัย อันนี้แน่นอนเลย จริงไหมคะ จริงนะคะ ที่สุดนะคะ จริงที่สุด เอาเขาบอกว่าถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จเราต้องมีวินัยในตนเอง วินัยมันเกิดขึ้นจากอะไร ก็เกิดจากการทำสม่ำเสมอ ทำเป็นประจำ อ่า สมมติว่าเราตั้งเป้าหมายใช่ไหม เราเขียนไว้เรียบร้อยว่า เออ ว่าเราจะอ่านหนังสือ จะทำวิดีโอ หรือว่าจะทำอะไรที่เราเขียนไว้ แล้วเราทำตามสเต็ป ทำตามขั้นตอน ทำตามที่เราเขียนไว้ แสดงว่าเราเป็นคนมีวินัยในตนเองแล้วเราทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไปนิดนึง เจออุปสรรค เจอปัญหา โอ๊ย ขี้เกียจแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ทำแล้ว เป็นไงคะ วินัยไม่ ไม่สม่ำเสมอ พอเกิดอารมณ์ขี้เกียจ อ่า มันก็จะทำให้เราไม่กล้าที่จะทำ หรือว่าไม่อยากจะทำ พอหมดอารมณ์แล้วว่า วันนี้ไม่มีอารมณ์ไม่ทำ เคยเป็นไหมคะ ใครเคยเป็นเคยเป็น เอ้ย วันนี้ไม่มีอารมณ์ไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะไปไหน อยากจะอยู่บ้านเฉยๆ เคยมีไหมคะ เป็นอารมณ์นี้ ฉะนั้นนี่เขาบอกว่าคนมีวินัย ไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่อยากทำ ก็ต้องทำ ไม่ว่าจะอารมณ์ดีหรือว่าอารมณ์เสีย เราก็ต้องฝึกตัวเองก็คือฝืน ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ อันนั้นก็คือมีวินัยเมื่อเราทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆ เหมือนกับบอกว่าแฟ้มสะสมความสำเร็จหรือว่าแฟ้มสะสมในสิ่งที่เราอยากจะทำนะถ้าเราทำ ทำมันสม่ำเสมอเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเป็นนิสัยของเรามันเกิดเป็นนิสัยของเรา เหมือนกับตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะเราทำทุกวันไม่ได้บอกว่าเอ้ยวันนี้ขี้เกียจไม่ล้างหน้าหรอกไม่มีใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะให้เราทำเป็นเหมือนกับกิจวัตรประจำวันของเราแล้วมันก็จะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการต้องอยากมีอยากได้อยากเป็นเนาะค่ะนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าถ้าคนสำเร็จนี่ เราอยากสำเร็จเราต้องไปเลียนแบบคนที่สำเร็จคนที่เก่งคนที่ยอดเยี่ยมหรือว่าไอดอลของเราต้นแบบของเราเราไปเลียนแบบเขาไปดูว่าเขามีแนวคิดอย่างไรเขาทำแบบไหนเขาถึงสำเร็จ เราไปเรียนรู้แล้วก็เลียนแบบเขา อาจจะไม่เอาหมดก็คือเราเอามาประยุกต์กับตัวเราให้มันสอดคล้องกับตัวเราที่เราทำได้ นั่นแหละค่ะเราจะประสบ ผลสำเร็จได้เร็วขึ้นถ้าเราเลียนแบบคนสำเร็จ แล้วคนที่ไม่สำเร็จหรือว่าผู้นำที่ล้มเหลวนะแต่ละคนที่ล้มเหลวนี่เพราะอะไรเขาถึงล้มเหลวเพราะว่า เขาขาดวินัยค่ะ อ่าคนที่ขาดวินัยก็คือทำไม่สม่ำเสมอเนาะที่ครูถาพูดไปก็คือทำบ้างไม่ทำบ้าง แล้วก็ขี้เกียจแล้วก็เลิกทำก็คือมันล้มเหลว คนที่จะประสบผลสำเร็จได้ก็คือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าเรื่องใดมันก็จะเห็นผล อ่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จส่วนใหญ่ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำมันต้องสำเร็จค่ะแล้วเราก็เชื่อมีความเชื่อเลยว่าเราทำได้เราทำสำเร็จเรามีความเชื่อมั่นแบบนี้แล้วเราลงมือทำอย่างต่อเนื่องความสำเร็จมันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะอันนี้คือกฎแห่งขั้นบันไดเนาะก็คือเราต้องมีนิสัยที่ ที่ดีนะคะที่มีความซื่อสัตย์เหมือนกับที่ครูถาเคยเคยอ่านเนาะเกี่ยวกับ ความคดโกงเนี่ยมันมันมีอบตคนหนึ่งที่ที่เขาทำงานแล้วเขาก็ไปรับสินบน จากคนอื่นอ่าไปรับสินบน <coughs> พอเอาไปเอามาเขาตรวจสอบได้ก็คือว่ารับสินบนเขาก็จับ ไปขังคุกใช่ไหมคะอ้าวลูกเมียล่ะอยู่ยังไง อันนี้ก็คือแสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์ของเขาเขาไม่ซื่อสัตย์พอโดนจับได้ตัวเองก็เดือดร้อนจากเงินก้อนหนึ่งที่ที่ได้มานะมันไม่คุ้มใช่ไหมคะมันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ที่ทำเพราะว่าเขาไปรับสินบนอ่าได้เงินมารู้สึกมีความสุขแต่เอาไปเอามาเขาตรวจสอบได้เพราะเป็นคนคดโกงอ้าวโดนจับ งานก็ไม่ได้ทำลูกเมียก็เดือดร้อนอ่ะลูกเข้าโรงเรียนนี่ใครก็เห็นบอกว่าโอ้เป็นคนขี้โกงเพื่อนเขาก็ไม่อยากคบเอาไปเอามาอยู่ไม่ได้อยู่บ้านนั้นไม่ได้ต้องย้ายที่อื่นต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นกับแม่พอไปอยู่กับแม่แล้วทีนี้นี่ความไม่ดีของเขานี่มันก็พูดต่อๆไปใช่ไหมเขาไปเห็นมีคนเห็นก็ไปทักไปทักในสิ่งที่ไม่ดีเขาก็รู้สึกว่าอยู่ในการปรับตัวเข้ากับสังคมรู้สึกจะ เหนื่อยรู้สึกจะ แบบว่า ไม่มีความสุขทั้งลูกเมียก็ไม่มีความสุขส่วนคนที่เขาทำน่ะก็ได้รับผลกรรมนั่นแหละค่ะก็คือความไม่ ไม่มีความซื่อสัตย์เนาะ อ่าเขาบอกว่าทำดีไปเรื่อยๆการทำดีนี่มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ มันจะขยายวงเหมือนกับบอกว่า ถ้า ถ้ากลิ่นเหม็นอ่ากลิ่นไม่ดีนี่มันเวลาลมพัดมันก็จะไปตามลมใช่ไหมแต่ความดีนี่มันสามารถทวนลมไปได้ อ่ามันไม่ใช่ไปตามลมมันไปทั้งตามลมแล้วก็ไปทั้งทวนลม เพราะว่ามันเป็นคำพูดต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเนาะคนเขาก็จะพูดถึงความดีคนนี้อ่ามันก็จะส่งต่อถ้าเราทำความดีนะคะค่ะ ข้อที่เก้ากฎข้อที่เก้ากฎข้อที่เก้าก็คือกฎแห่งยางยืดอ้าวกฎยางยืดอย่างไร โอเคค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับกฎแห่งยางยืดก็คือเราต้อง ใส่ใจกับตัวเองนะคะแล้วเราเราต้องว่าเป้าหมายของเรานี่เราอย่าไปคิดว่ามันอยู่ไกลเกินเอื้อมเราไม่ต้องบอกว่ามันไกลเกินเอื้อม เราทำได้เราต้องเชื่อมั่น ในสิ่งที่เราอยากทำ แล้วทำมันให้ถึงที่สุด เราไม่ต้องบอกว่ามันอยู่ไกลอ้าวมันอยู่ใกล้ต้องบอกว่ามันอยู่ใกล้แล้วเราสามารถที่จะทำมันได้เริ่มต้น ออกจาก comfort zone comfort zone ก็คือจุดที่สบายเนาะเราเคยอยู่เคยแบบว่าเคยสบายอยู่บางคนบอกว่าอยู่นี่อยู่แบบนี้ดีแล้วไม่อยากจะปรับเปลี่ยนเหมือนกับไปทำงานก็อยากอยู่ที่เดิมไม่อยากจะไปอยู่ที่อื่นทำงานก็อยากทำแบบเดิมๆเพราะว่าไม่อยากจะพัฒนาอะไรมันเหนื่อยมันเสียเวลาเคยเป็นไหมคะแบบนี้เราเคยเป็นไหมคะใครเคยเป็นพิมพ์บอกว่าเคยเป็นให้หน่อยค่ะ รู้สึกไม่อยากไม่อยากไปไหนไม่อยากเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานก็อยู่ที่เดิมทำงานก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกเพราะว่าเรารู้แล้วไม่ต้องไปเสียเวลาในการค้นคว้าศึกษาใหม่อ่านั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะสำเร็จ อยากจะประสบผลสำเร็จในชีวิตเราต้องออกจาก comfort zone ออกจากจุดที่สบายเอ้าจะออกไปทำไมมันก็จะไม่เหนื่อยเหรอ เคยคิดไหมคะอ้าวเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะถ้าเราอยากได้อะไรใหม่ๆอยากได้สิ่งที่ดีขึ้นอยากจะประสบผลสำเร็จ ถ้าเราทำแบบเดิมๆเราก็ได้ผลลัพธ์เดิมๆสถานที่เดิม ทำอะไรแบบเดิมๆมันก็ได้แบบเดิมๆจริงไหมคะใครว่าจริงพิมพ์จริงให้หน่อยค่ะ เออ ทำอะไรแบบเดิมๆก็ได้แบบเดิมๆฉะนั้นเราต้องมาฝึกถ้าอยากสำเร็จก็คือฝึกเปลี่ยนแปลงให้มันมันพลิกพลิกกลับไปใหม่เลยบอกว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเองเห็นการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำอะไรที่ใหม่ๆแล้วมีความตื่นเต้นมีความสุขกับการทำในแต่ละครั้งนี่ จะทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำต่ออยากทำต่อมันสำเร็จอันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้ เราอยากทำต่อมีพลังใจแล้วก็ชื่นชมตนเองในขณะที่ทำ ในทุกๆเรื่องที่เราทำสิ่งใหม่ๆเราต้องบอกใจตัวเองบอกว่าเราทำได้เราทำสำเร็จพอเราทำได้เราทำสำเร็จให้เราชื่นชมตนเองในระหว่างทาง ก็คือรู้สึกท้อท้อแท้สิ้นหวังอย่างนี้ไม่เอานะคะเราจะไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่ามันเป็นพลังลบ เราต้องก้าวไป ให้ได้ให้ถึง เป้าหมายที่เราวางไว้ ก็คือทำใจให้เรารักในสิ่งที่ทำทำด้วยความสุขมีความสุขในแต่ละ วันที่เราทำทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าเช่นปลูกต้นไม้เนาะบางคนนี่ก็ปลูกต้นไม้ที่ปลูกขายอ่ะแล้วบางทีก็ท้อเนาะมีน้องสาวก็ทำก็บอกว่าโอ๊ยกว่าจะโตมันใช้เวลานานอยู่นะ เออ ต้องใจเย็นๆการทำอะไรต่างๆก็คือเราทำด้วยความรักแล้วก็ใส่ใจมันมันอาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เราก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีมีความสุขไปเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้อย่างนี้ก็มีความสุข ไม่ท้อแท้ไม่ใช่ไปดูโอ้เมื่อไหร่จะโตโอ้ยจะตายหรือเปล่าอะไรนี่ไปโปรแกรมมันให้มันตาย นะคะบางทีมันก็ตายได้นะเพราะเราบอกไปบอกโอ้เหมือนจะตายมันเหี่ยวแล้วอย่างนี้ไปดูทุกวันตายแน่เลยเราไปคิดบอกว่าตายแน่เลยต้นนี้ตายแน่เลยเอาไปเอามามันตายจริงๆเพราะว่าเราไปคิดเราไปใส่ใจบอกว่ามันต้องตายอย่างนี้นะ นะคะฉะนั้นเราต้อง ให้บอกว่าเจริญเติบโตนะคะขอบคุณเอ้าทำไมมันมันสวยขึ้นทุกวันทำไมมันโตขึ้นทุกวันเราต้องพูดเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือให้มองบวกนะคะให้มองบวกพูดกับสิ่งนั้นให้ให้คิดในแง่บวกตลอดนะคะชีวิตเราก็จะมีความสุขด้วยแล้วเราก็จะชื่นชมในสิ่งที่เราทำได้สำเร็จนะคะ กฎแห่งยางยืดนะอันนี้ก็คือเราจะต้อง รู้นะคะรู้แล้วก็ออกจากคอมฟอร์ตโซนออกจากจุดสบายของเราให้ได้ ถ้าเราถ้าเรายังทำสิ่งเดิมอยู่เนาะ มันก็ได้แบบเดิมๆผลลัพธ์เดิมๆมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นในชีวิตเอาชีวิตเราต้องมีการต้องมีความตื่นเต้นเนาะจริงไหมคะใครว่าจริงพิมพ์จริง ต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเรานะคะบางทีสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปนี่ เราไปเห็นเราก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมีความสดชื่นเหมือนกับเราไปดูต้นไม้ดอกไม้อย่างนี้อ่าอยู่ใกล้ๆบ้านครูถานี่ก็ก็มีนะคะครูถาก็ชอบชอบที่จะไปดูต้นไม้ดอกไม้เอ้าทำไมไปบ่อยจัง เอามันมีความสุขนะความสุขเท่ากับความสำเร็จ ความสุขมันจะนำสู่ มันจะนำความสำเร็จมาให้เรา เราก็รู้สึกว่าเออเราไปสิ่งนั้นเรารู้สึกมีความสุขทำไปเถอะอันไหนที่เรามีความสุขแล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะคะเราทำ เออเรามีความสุขใช่ไหมคะตอนนี้ทุกคนเราทำอะไรที่มีความสุขลองพิมพ์มาหน่อยค่ะอ่าทำอะไรมีความสุขชีวิตเรามีความสุขทำอะไรในแต่ละวันเราต้องทำให้เรามีความสุขนะคะอ่าอะไรที่เรามีความสุขนะทำมันไปเถอะเออ ทำอะไรบ้างอ่าลองพิมพ์มาหน่อยค่ะทำอะไรมีความสุขไปเที่ยว ไปดูต้นไม้ไปดูใบไม้ หรือว่าไปกินอาหารบางคนก็สนุกกับการกินเนาะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังก็คือถ้ากินเยอะไปเดี๋ยวมันก็อ้วน <laughs> เราก็กินแต่พอแต่พอเหมาะเนาะ มีความสุขในการกินก็ก็ใช่นะคะบางทีเราก็ไปกินอาหารที่อร่อยอร่อยที่แบบว่าเรายังไม่เคยกินนี่พอเราได้ไปกินรู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันแฮปปี้มันมีความสุข วันนี้ฉันได้กินแล้วนะคะฉันได้กินเรียบร้อยแล้วโปรแกรมไว้อยากกินอะไร เหมือนกับครูถานี่ ชอบกินยำเนาะก็จะก็จะชอบพูดว่าเออจะจะกินยำ ยำอะไรประเภทยำนี่ชอบ ชอบหมดทุกอย่างนะคะรู้สึกว่ามันอร่อยอย่างนี้นะ เราก็บางวันก็จะโปรแกรมว่าวันวันนี้อยากกินยำตรงนั้นตรงนี้อยากกินยำอะไรนะคะบางทีก็มีคนซื้อมาให้บางบางคนเขาก็เอาซื้อมาฝากอย่างนี้ก็คือเราคิดนะ อ่า ความคิดของเราเราคิดบ่อยๆคิดซ้ำๆสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆนะคะอันนี้มันเกิดขึ้นกับครูถานะคะ เราไม่นึกว่าจะได้กินแต่ก็มีคนซื้อมาฝากแสดงว่าเขาเขารู้ว่าเราชอบเนาะอ่า นั่นแหละค่ะ เราจะต้องคิดถึงในสิ่งที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นเนาะอ่า ในสิ่งนั้นมันก็จะสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะคะกฎแห่งยางยืดนะคะยางยืดก็คือเราจะต้องออกจากคอมฟอร์ตโซนให้ได้ ถ้าเรายังอยู่ยังจุดเดิมทำอะไรแบบเดิมๆมันไม่มีผลดีอะไรนะ มันก็ยังผลลัพธ์แบบเดิมๆถ้าเราบอกว่าทำแบบเดิมนั่นแหละ ถ้ามันดีขึ้นเราทำต่อค่ะอ่าทำดีดีขึ้นมันมีรายได้มันส่งผลดีกับตัวเราเราทำต่อแต่ถ้าเกิดว่าเรายังทำแบบเดิมอยู่รายได้มันก็เท่าเดิมหรือว่ามันไม่ดีมันไม่ ไม่มีผลอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเลยตั้งแต่ทำมาสามปี สี่ปีห้าปียังเหมือนเดิมอยู่ดีไม่ดีมัน มันรายได้ลดลงอย่างเงี้ยเราต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะโลกมันเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาเราอยากจะทำแบบเดิมๆนั้นไม่ได้แล้ว เหมือนกับณปัจจุบันนี้เนี่ย การขายของแบบออฟไลน์ใช่ไหมแต่ก่อนนี่รู้สึกมันรุ่งเรืองมันดีนะคะไปเจอคนนั้นคนนี้รู้สึก ได้ได้ลูกค้าได้เยอะเพราะว่าเราไปพบปะยิ่งไปพบปะคนเยอะโอกาสที่จะได้ลูกทีมหรือว่าได้ขายมันก็เยอะแต่ณตอนนี้นี่โควิดเข้ามาโอกาสที่จะไปพบไปเจอกับคนคนเพื่อนเพื่อนบ้านหรือว่าใครๆนี่ ส่วนใหญ่มันก็ไม่อยากจะไปหรือว่าคนที่อยู่บ้านเขาก็ไม่อยากจะจะรับเท่าไหร่มาก็รู้สึกแบบ เอาอะไรมาฝากหรือเปล่ามีของแถมมาไหมจริงไหมคะเราก็ มันก็เลยเป็นการปิดกั้น นะคะอันนั้นก็คือแบบเดิมๆณปัจจุบันนี้หลายๆคนที่ทำออฟไลน์อยู่ ก็ ออกมาลุยมาทำอยู่ที่ ออนไลน์ใช่ไหมคะออกมา ออกมาที่หน้ากล้องมาพูดมาคุยมาพบปะ ก็คือเปลี่ยนแปลงไปแต่ก่อนนะก็คือไปเจอกันที่บ้านไปเจอกันที่ทำงานหรืออะไรที่นัดหมายกันได้แต่ณปัจจุบันนี้ เจอกันรู้สึกมันจะง่ายขึ้น เราสามารถเจอกับทุกๆคนได้ไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างอำเภอที่ไหนก็เจอได้ถ้าเราออกมาหน้ากล้องใช่ไหมคะเราสามารถที่จะพบเจอผู้คนได้มากมาย นั่นแหละค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปถ้าเราทำแบบเดิมๆ ทำอะไรแบบเดิมๆอยู่มันก็ผลลัพธ์มันก็ได้แบบเดิมๆเนาะฉะนั้นเราต้อง ปรับตัวปรับใจแล้วก็มาทำสิ่งใหม่ๆที่มันสร้างรายได้หรือว่าที่มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นแล้วก็ให้มันทันสมัยมากขึ้นถ้าพูดไปแล้วเนาะถ้าใครที่ยังทำแบบเดิมๆมันก็ อะไรเดิมๆอยู่อ่ะสวัสดีค่ะเยี่ยมครับค่ะขอบคุณมากค่ะ โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับ ขอบคุณมากค่ะ มันไม่ชัดเจนอยู่แล้ว ครูถานี่ดูไม่ชัดเลย พิมพ์ชื่อเล่นให้ด้วยนะคะ ใช่คุณยุทธหรือเปล่า สวัสดีค่ะมาใหม่ครับมาใหม่ชื่ออะไรคะรายงานตัวด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่าน ครูถาจากเพจครูถาพลังแห่งการคิดบวก และภาษาอีสานค่ะครูถาเป็นคนอีสานจังหวัดอุดรธานีเนาะอีกช่องหนึ่งครูถาก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับ ภาษาอีสานค่ะภาษาอีสาน ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปแล้วก็กดเคาะจอเคาะใจนะขอบคุณมากค่ะวันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับกฎในการพัฒนาตนเองอ่าให้เป็น เป็นผู้ประสบผลสำเร็จเนาะอ่าเป็นคนเก่งเป็นคนยอดเยี่ยมนะคะฉะนั้นเราต้องต้องมีกฎในการที่จะพัฒนาตัวเองนะให้ ให้ก้าวไกลให้ทันโลกทัน ทันเหตุการณ์ทันสมัยเนาะวันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับกฎ แห่งการขั้นบันไดนะกฎขั้นบันไดเนาะแล้วก็กฎแห่งยางยืดนะคะเพิ่งพูดจบไปเมื่อกี้นี้นะคะค่ะกฎแห่งการขั้นบันไดก็คือ เราจะต้องเลียนแบบคนสำเร็จนั่นแหละนะคะ เราไปดูไอดอลหรือว่าไปดูต้นแบบเราชอบใครรักใครที่เราดูแล้วรู้สึกว่าชอบคนนี้ทำไมเก่งจังเขาทำอะไรเราไปดู ไปดูว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไรแนวคิดเขาเป็นอย่างไรเราเอาดึงเอาจุดนั้นเอามาใช้ในชีวิตของเราเอามาปรับเปลี่ยนเป็นของเราก็คือไปเลียนแบบเขาเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวัน เออไปดูไปเลียนแบบแล้วเราก็ไปฝึกไปทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำนะทำให้มันสำเร็จให้มีวินัยในตนเองถ้าเราเป็นคนดีเนาะเป็นคนดีเขาบอกว่าคนดีโลกโลกต้องช่วยคนดีต้องรวยอ่าคนดีต้องรวยคนดีต้องรวยและก็เก่งและประสบผลสำเร็จค่ะเราเป็นคนดีเราก็ต้องรวยแล้วก็ประสบผลสำเร็จมีความเชื่อความดีนะคะไม่มีขายใครอยากได้ทำเอาเองนั่นแหละค่ะ ความดีโลกก็จดจำใช่ไหมหลายๆคนที่ทำ ที่สร้างสิ่งดีๆไว้เราก็ยังเห็นยังเจอยังพบบอกว่าโอ้เขาดีเขา มีคำสอนมีอะไรดีๆหรือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนี่ เราก็ยังพูดถึงอยู่บ่อยๆนะคะพูดถึงอยู่บ่อยๆเหมือนกับแม่ชีสันชนีนะคะนั่นแหละค่ะเราก็เห็นคำสอนเราก็รู้สึกประทับใจรู้สึกมีความสุขเวลาเราไปฟังแล้วก็นำไปใช้อย่างนี้ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นสิ่งดีๆที่ทำไว้หลายๆคนเหมือนกับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนาะที่มี Facebook ให้เราได้ใช้ณปัจจุบันนี้ทุกคนก็ยังระลึกถึงเขาพูดถึงเขา ขณะที่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะสิ่งดีๆที่สร้างไว้นี่มันไม่ลืมนะโลกไม่ลืมเหมือนกาลิเลโออย่างนี้ที่เราเรียนตั้งแต่เด็กๆเนาะก็มาเห็นแล้วก็ยังถึงคิดถึงความดีของเขาอยู่เสมอนั่นแหละค่ะ ถ้าเราทำความดีความดีนี้จะส่งเสริมสนับสนุนให้เราประสบผลสำเร็จ นะคะให้เราประสบผลสำเร็จฉะนั้นเราเป็นคนดีเราต้องประสบผลสำเร็จในชีวิตที่เราอยากคิดอยากทำหรือว่าอยากเป็นอะไรเราจะได้เป็นสิ่งนั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือการมีวินัยในตนเองค่ะ ถ้าเรามีวินัยในตนเอง แล้วทำสม่ำเสมอเรื่อยๆไม่ไม่หยุดกลางคัน ไม่ว่าอะไรก็ตามความสำเร็จมันเกิดขึ้นแน่นอนเราต้องมีความเชื่อความคิดแบบนั้น จะเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอคนมาดุมาว่ามา แบบว่าเป็นบททดสอบเราต้องบอกว่าเป็นบททดสอบกำลังใจเราว่าเราจะผ่านไปได้ไหม หลายๆคนที่ต้องผ่านจุดเจ็บเนาะเมื่อวานนี้ก็พูดถึงจุดเจ็บที่ความล้มเหลวความผิดหวังนั่นแหละค่ะเราผ่านไปได้เราเป็นคนเข้มแข็งค่ะเราเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วเราก้าวข้ามตรงนั้นไปได้นี่มันสุดยอดเลย เราจะกลายเป็นคนสำเร็จเราเชื่อตรงนั้น เราต้องขอบคุณอุปสรรคขอบคุณปัญหาขอบคุณแบบทดสอบต้องบอกว่าแบบทดสอบทุกคนต้องผ่านการทดสอบค่ะคนที่ประสบผลสำเร็จ เขาล้มเหลวมากี่ครั้งถ้าเราไปอ่านประวัติก็จะเห็นหลายครั้งนะคะที่เขาล้มเหลวใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่านี่อ่าแจ็คหม่านี่เขาเคยที่บอกว่าไปสมัครงานหลายๆที่โดนปฏิเสธ ไม่ได้ไม่ได้ทำงานเลยไปสมัครหลายๆที่ตั้งหลายที่ไป บ่อยๆแต่ก็ไม่ได้แต่เขาก็ไม่ลดละที่จะทำจนในที่สุดนี่เขาต้องมาเป็นเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอ่าซึ่งภาษาอังกฤษนี่เขาไม่เก่งแต่เขาไปเรียนรู้แล้วก็ไปศึกษาโดย ปั่นจักรยานบอกว่าสี่สิบกิโลเนาะไปที่โรงแรมไปคุยกับฝรั่งนะคะทุกวันทุกวันจนเขาชำนาญจนเขาเก่งเห็นไหมคะว่าใช้ความพยายาม อ่าไม่ลดละมีวินัยในตนเองนั่นแหละค่ะคนสำเร็จต้องมีวินัยในตนเองแล้วก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เพราะความซื่อสัตย์มันจะส่งเสริมสนับสนุนให้คนรักคนชอบถ้าคนขี้โกงหรือว่าคนที่หลอกลวงคนที่ต้มตุ๋นอ่าแบบนี้นี่พอมีคนเขารู้เขาก็ไม่อยากให้ทำงานด้วยแล้วก็ไม่อยากคบหาสมาคมเนาะนั่นแหละค่ะ เราต้องมีความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อตนเองทำตามวินัยที่เราวางไว้ มันก็จะสำเร็จ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคนอื่น นั่นแหละค่ะ ความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆถ้าเรามีความซื่อสัตย์และทำอย่างเต็มที่ตลอดเวลาเนาะค่ะกฎข้อที่เก้าก็คือกฎแห่งยางยืดออกจากคอมฟอร์ตโซนให้ได้ ในขณะที่เราสนุกสนานนี่หลายๆคนเนาะที่บอกว่าสนุกกับปีใหม่อ่าเราก็มีเวลาพักผ่อนนะแต่บางคนเขาไม่ได้ไป ไปไปสนุกหรือว่าไปกินเลี้ยงอ่าหลายๆวันอ่าเขาอาจจะไปไหว้พ่อแม่แล้วก็มาทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าเรียนรู้ศึกษา ในการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้นอันนี้ก็คือเพื่อออกจาก comfort zone การออกจาก comfort zone ก็คือใจเราต้อง ต้องมั่นคงเนาะว่าเราจะทำอะไรแล้วเราก็เรียนรู้ศึกษาและลงมือทำการลงมือทำอย่างต่อเนื่องการลงมือทำทันทีนะคะจะทำให้เราประสบผลสำเร็จค่ะ หลายคนที่อยากทำเนาะบางบางคนมีใครบ้างเอาใครในที่นี้บ้างที่เพิ่งเข้ามาออนไลน์ค่ะลองพิมพ์มาหน่อยค่ะใครที่เพิ่งเข้ามาในออนไลน์ เป็นมือใหม่ออนไลน์ซิงซิงนะเป็นมือใหม่ซิงซิงเพิ่งเข้ามาได้ยังไม่ถึงเดือนมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมอ่าแล้วใครในที่นี้บ้างที่เข้ามาในออนไลน์นานแล้วได้รายได้จากออนไลน์แล้วมีไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะมีหลายคนที่เพิ่งเข้ามาก็มีมีหลายคนที่ มาอยู่ออนไลน์นานแล้วแต่ยังไม่ได้รายได้ก็มีนั่นนั่นแหละค่ะทุกคนเข้ามาจุดประสงค์ก็คือเราเรารักที่จะมาพูดหรือว่าเรารัก ในออนไลน์เนาะเรารักในออนไลน์หลงไหลในออนไลน์เออครูถาก็เหมือนกันนะคะเข้ามาได้พบเจอผู้คนได้รู้จักคนเยอะก็รู้สึกมีความสุขนะคะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้บางทีครูถาก็ไปดูตามช่องต่างๆเออเกี่ยวกับความรู้เรื่องต่างๆแล้วก็ไปรับรู้สิ่งนั้นมา บางทีก็ไปอ่านหนังสือแล้วก็มาส่งต่อความรู้อย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะเราเพิ่มความรู้ทุกวันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ทุกคนก็ทำเหมือนกันนะคะก็คือเพิ่มความรู้พัฒนาตนเองชีวิตเราก็จะดีขึ้นเราจะ ได้เห็นโลกต่างๆได้มากขึ้นเนาะได้เห็นกว้างเห็นไกลแล้วก็มีแนวทางมีวิธีการในการคิด ที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จมากขึ้นถ้าเราเรียนรู้แล้วก็ศึกษา ครูถาก็ยังเรียนอยู่นะคะยังเรียนยังเข้าอบรมสัมมนานะคะค่ะนั่นแหละค่ะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้น ให้ ให้มันสามารถมาดัดแปลงเนาะถ้าพูดไปแล้วก็คือมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างการเรียนรู้ จะทำให้เรานั้นเติบโตไม่ว่าทางธุรกิจหรือว่าทางทางปัญญา หรือว่า <coughs> เกี่ยวกับตนเองนี่แหละนะคะค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่เข้ามาฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะขอบคุณทุกท่านยินดีนะคะยินดีที่ได้เจอกันวันนี้รู้สึกมีความสุขขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณที่มาฟังย้อนหลังเนาะคำคนที่มาฟังย้อนหลังครูถาก็จะมีช่อง YouTube ก็คือ ครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานอันนี้เป็นช่อง YouTube แล้วก็เพจเหมือนกันนะคะชื่อเดียวกันคือครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานเช่นเดียวกันนะคะใครที่สนใจอยากปรับจิตพิชิตเป้าหมายให้สำเร็จก็ไป ติดตามนะคะไปติดตามก็ฝากติดตามด้วยหรือใครที่ยังจิตตก มีชีวิตที่รู้สึกลำบาก กังวล มีความแบบ คิดลบบ่อยๆนะคะมีคิดลบบ่อยๆนะคะจิตตกไม่รู้จะทำยังไงปัญหานี้แก้ได้ค่ะครูถาเคยผ่านมาแล้วเราสามารถที่จะไปฟัง audio อ่ะตอนนี้ audio ที่ครูถาทำไว้นะคะก็ ยินดีนะคะใครที่สนใจก็ inbox เข้ามานะคะเราสามารถที่จะฟังแล้วก็ปรับเปลี่ยนแนวคิดจากที่คิดลบสามารถที่จะทำให้เราคิดบวกได้ตลอดเวลาแล้วก็มีความสุขชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะถ้าอยากจะ เรียนรู้ศึกษาก็ inbox มานะคะค่ะครูถาทำไว้ห้าสิบวิดีโอนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขอ่ามีเงินเข้า มาปังๆนะคะ ขอให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ